ยินดีต้อนรับผมทำอะไรให้คุณได้บ้างครับ โอ้แม่เจ้าเว้ย
เออไม่ใช่ขอสเต็กได้ไหมอ่ะ
อยากได้สเต็กใช่ไหมว้าเธอต้องการสเต็ก ฉันต้องการที่หนึ่งแบบ medium rare เลยแหละ
โอ้พระเจ้านี่มันมนุษย์อะ
โอ้ใช่แล้วครับงั้นให้ผมเตรียมตัวสำหรับออเดอร์ของคุณนะครับ ฉันว่าฉันต้องการเตรียมแผนครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะ
ฉันจะถามผู้ช่วยของฉันให้ไปหาสเต็กให้นะแต่ฉันคิดว่านางไม่อยู่ ฉันคิดว่าฉันเพิ่งเห็นเขาเดินไป ซึ่งเขาน่าจะไม่ว่างวันนี้นะถ้าเกิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดี ช่วยไปหาเนื้อที่หลังร้านฉันฟังดูน่ากลัวจังเลย ไม่อยากไปเลยอะ โอเคฉันไปก็ได้ โอเคงั้นตามฉันมาเลยคุณผู้หญิง ฉันเจอสเต็กแล้วล่ะ ไปได้ยังอ่ะ เอ่อขอโทษนะคะ ทำไมมองที่ฉันแบบนั้นอ่ะ กลิ่นอายของผู้หญิง เอ่อขอโทษนะคะ เป็นอะไรของมึงปึงปังและดึงดัง ความชุ่มฉ่ำออกไปเลยนะคะ พระเจ้าผมขอโทษจริง ๆ ที่ทำแบบนี้กับผู้หญิง อะไรนะมึงจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นหันหลังไปถ้าไม่อยากโดนจักรกลของฉัน กูควรทำอะไรเพื่อที่จะเชื่อมัน
กางอาณาเขตตุยตูดได้ทั้งคืน
นายอยากจะได้อะไร ผมขอสเต็กได้ไหมอ่ะ
เธอขยับเหมือนกับบูมแมลงเลย
นี่นายได้อยู่ในเมนูปะ นั่นผม ก็นะ อันนี้คือ ช่องที่ผมนำคลิปมาพากย์นะ ก็ ฝากไปกดติดตามกันด้วย เพราะช่องเขามันโคตรเทพเลย